สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงานบ้านสวนห้วยจระเข้มากครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาอยู่ หน้างานลูกค้าบ้านคุณแอมนะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวความคืบหน้านะครับ ก็ถือว่า ติดตั้งบัวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งบัวไปแล้วนะครับติดตั้งบัวแล้วนะครับตามผนังตามวงกบประตูหน้าต่างนะครับฝั่งทางนี้ก็ กรุแล้วนะครับ กรุไม้ฝาเทียมนะครับ นี่ครับ เหลือแค่ ฉาบฝ้านะครับแล้วก็ทาสี ปูกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆของหน้าบ้านนะครับ ภาพกว้างๆของหน้าบ้านนะครับ ตกแต่งตรงนี้นะครับตกแต่งผนังตกแต่งมุมบ้านนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดตั้งบัวแล้วนะครับ ฝ้ารอบนอกนะครับ บัวผนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นม้านั่งยาวเลยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับงานเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ งานเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ งานเนียนๆเนียบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบัวห้องน้ำนะครับ บัวหน้าต่างห้องครัวนะครับอันนี้จะเป็นห้อง master bedroom นะครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับฝ้า ภายในนะครับ บันไดก็ขึ้นเป็นรูปแล้วนะครับ ขึ้นรูปบันไดแล้ว ตรงนี้จะเป็นระเบียงเป็นเฉลียง ใหญ่หน่อยนะครับใหญ่กว่าตรงหน้าบ้านนะครับ ห้องโถงครับห้องโถงนะครับ ภายในฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับฝ้าจะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟสไตล์แบบนี้นะครับ ฝ้าแบบนี้เลยนะครับ ห้องนอนมี3ห้องนะครับ งบประมาณ 950,000 นะครับ ได้ไปเลยครับ3ห้องนอนเลยนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำในตัวห้องนอน1ห้องด้วยนะครับ หน้าต่างก็ได้ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกฟังก์ชันเลยนะครับนี่ครับ หน้าต่างนี่กว้างเกือบเท่าผนังหน้าบ้านเลยนะครับ ห้องครัวนะครับ บันไดลง ขึ้นลงห้องครัวครับก็จะเป็นบันไดแบบนี้นะครับบันไดวนลงไปนะครับ นี่ครับ เรามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังด้านหลังครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังครับ ปกติบ้านหลังนี้แบบแปลนเดิมจะใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ลดลงนะครับลดขนาดต่างๆลงให้อยู่ในงบลูกค้านะครับ 950,000 นะครับ ห้องครัวนะครับ ปลั๊กตรงประตูตรงนี้นะครับก็ปลั๊กตรงนี้แล้วก็สวิตช์นะครับ ปลั๊กตรงนี้ก็มีให้นะครับ อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับฝ้าก็รอฉาบเสร็จแล้วก็ติดตั้งไฟนะครับ ห้องนอนห้องตรงกลางนะครับ ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ก็ฉาบแบบหยาบๆไว้แล้วนะครับ เอาไว้กรุ กระเบื้องผนังนะครับ ขนาด1.50 เมตรคูณ2 เมตรนะครับห้องน้ำ ห้องนี้ก็อยู่ด้านข้างนะครับ3 คูณ 3นะครับจะได้หน้าต่าง3ด้านเลยนะครับนี่ครับ โอเคครับก็รีวิวให้ดู คลิปก่อนๆแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูความคืบหน้านะครับวันที่29นะครับ29 เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2567 นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวความคืบหน้าบ้านคุณแอมนะครับให้ดูนะครับไว้เป็นแนวทาง เผื่อมีใครติดตามบ้านหลังนี้อยู่ก็ ชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหลังหน้า อัปเดตหน้าครับสวัสดีครับ